โอ้โห เปิดมาก็หวานเจี๊ยบเลยนะ รางวัลก้อนโตแตงโมสองใบห้าพัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
Say hi ก็กราบสวัสดีพวกทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจสมายสายปั่นวันนี้เจก็อยู่กับ UFA-AMB เจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจเลือกเล่นเนาะสำหรับใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบโอ้โห บริการเขารวดเร็วทันใจนะที่นี่ที่เดียว UFA-AMB เนาะใครอยากตามเจมาเดี๋ยวเจจะทิ้งรายละเอียดเกมไว้ที่ปักหมุดเลยก็แล้วกันเนาะวันนี้เจก็หอบทุนมา สองพัน เนาะเจขออนุญาตเล่น bet หนักนิดนึงเนาะ bet สองร้อยนะคะ ยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะ เจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตาม โอ้โห เปิดมาก็รางวัลก้อนโตแตงโมสองใบนะทุกคน ฟาดมาที่ห้าพันนะคะ มา มาเปิดมาก็หวานเจี๊ยบแบบนี้ขออนุญาตปรับ bet มาเป็น bet สามร้อยเลยนะทุกคนมาลุ้นกันนะ พอปรับ bet มาจะเงียบหรือเปล่านะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจด้วยนะคะผม
Nice.
มา ต้องได้ต้องโดนนะ
Nice.
โอมลึกกลีมันลึกกลีนะคะผม ไปต่อไปต่อ จริงๆไม่เคยได้ตัวแพงนะทุกคนตัวถ้วยทองอะ
Yeah.
ปกติมันออกมาใหม่ๆนะโอ้โห เล่นแบบยันแบบโอ้โห เล่นเกือบทุกวันน่ะ ช่วงนี้ พี จี มันก็ออกอัพเกมรัวๆนะทุกคน ขอให้ได้ขอให้โดนนะ
Nice.
เออ มา ไป โอ้พอปรับ bet มาสามร้อยทำไมมันรู้สึกเงียบๆยังไงอะทุกคน <laughs> เออทำไมมันรู้สึกเงียบๆเนาะ โอ้โห
Nice.
รู้สึกใจวิววิวใจวิววิวนะทุกคน ใจวิวเลยนะเนี่ย มา โอ้โห อันตัวทองมาสามตัวนะ ได้มาหกพันนะ โอเค ไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันนะทุกคนบวกมาเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดพันเลยทีเดียวนะ ไปต่อกลัวหมดตูดนะ คลิปนี้ก็จะมาเร็วเค็มเร็วนิดนึงนะคะ อ่ะโอเคนะทุกคนฝากกันไว้ด้วยนะคะ UFA-AMB นะคะ มาแรงในกระแสตอนนี้ก็อย่าลืมไปตามกันเด้อสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีสวัสดีจ้า
Yeah.